ก็บอกแล้วไงว่าคุณภาพของการทำงานของระบบของหัวใจมีผลกระทบต่อการทำงานของระบบสมองมันสอดคล้องกันค่ะสองตัวเนี้ยมันจะต้องไปทิศทางเดียวกันไม่ใช่ว่าสมองทำงานเหนื่อยคนเดียวไปแล้วแต่หัวใจเนี่ยยังช้าอยู่ทำไมเขาช้าเพราะว่าเวลาคลื่นความถี่มันต่ำมันก็จะตกอยู่ตรงความรู้สึกผิดรู้สึกละอายใจกับตัวเองรู้สึกตัวเองไม่ดีพอค่ะแล้วเผลอๆบางทีก็รู้สึกเสียใจหดหู่เสียใจมันอยู่ประมาณนี้ค่ะแล้วนั่นคือตัวบั่นทอนเซลล์ สมองเลยค่ะเพราะความคิดเนี่ยเขาเรียกว่าความคิดที่มันจมค่ะ มันจมจมอยู่กับเรื่องเดิมๆแล้วมันสลัดออกไปไม่ได้อาการดีท็อกพลังงานลบๆออกไปมันจะช่วยในการที่เทขยะอารมณ์ขยะความทรงจำออกไปแล้วเรามีสติเรารู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเราแค่ไปทบทวน เพื่อที่เราจะได้เอาบทเรียนมา แก้ไข พฤติกรรมตัวเองค่ะ